พบกับช่องอุ๊บวิริยะชาแนลนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดตะวันนาบางกะปินะครับ ติดกับเดอะมอลล์กะปิ นี่คือร้านน้ำพริกตามสั่งของอะไร
น้องกันเจ้าค่ะ
น้องกันก้าวเหรอ วันนี้ผัวไม่อยู่ผัวไปมีเมียน้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเมียใหญ่ตรงนี้ใหญ่พอแล้ว
น้ำพริกอะไรคะ ใหญ่พอแล้วครับที่เลยเชิญได้เข้ามานี่ผัก
ใช่ค่ะ
ผักสดผักลวกผักจิ้มนี่น้ำพริกอะไร
แจ่วปลาร้าจ้า
แจ่วปลาร้าอันนี้ขายยังไง
อันนี้ผักมาละ5 บาทนะคะ
อันนี้
ผักลวก5 บาท
ผักลวก5 บาทแล้วผักเนี้ยขายไง
ผัก5 บาทเหมือนกันค่ะ
5 บาท3 กรัมป่ะ3 กรัมเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วใช่ไหมเพราะตอนนี้มันแพงแต่ก่อน3
มัดละ 5ค่ะ
กรัม 10ใช่ไหมไม่รอดใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ไม่รอดค่ะ
นี่หั่นทำอะไร
ต้มค่ะต้มค่ะ
ต้มนี่คือปลา
ต้มสดๆร้อนๆจ้ะ
แมงวันเยอะว่าอุ้ยรำคาญแมงวันนะ รำคาญแมงวัน ตามเองไล่เล่นดูมาดูน้องตามเดี๋ยวตามประจานกันหนึ่งเลย พี่พอไหม ตามอะไรหนูจะตามอะไรแมงวันเยอะนั่นเองแมงวันเยอะมากเลย ฮะ
อ๋อเผ็ดไหมคะ
หนูตามไปก่อนเล็กไปไทยต่อพริกปลาร้า
ปลาร้านะคะ หน่อไม้มาละ10 บาทค่ะเป็นหน่อไม้สดนะคะลูกค้า
ก็พี่อุ๊บตำเองเลยนะครับ
ตามอะไรของอ่ะ วางก่อนไม่ถนัด ต้องอร่อยเนี่ย ว้าย
ใจเย็นใจเย็น เสียว
ว้าย เอาต้องอร่อยแน่เลย
หัวใครหัวมันจ้ะ อร่อยไม่อร่อยดูภาพตำก็รู้นะคะ มาละ5ค่ะลูก คุณลวกใหม่ๆร้อนๆเลยนะ
ของนี้ผมจะตาม
จ้า
ครบ
จ้า
เล็กไปไหนครบเล็ก ไม่ใช่ เรียกน้ำพริกอะไรครับ
น้ำพริก
น้ำพริกปลาทูปลาร้า
ปลาร้าค่ะ จ้ะ
FC เมืองนอกสั่งได้นะครับ อะไรต่อ
หนูใส่ถุงให้
แต่แล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะใส่ปลาร้าเหรอ
อร่อยไม่อร่อยมาบอกนะ ของคนไหน
ฮะใส่ใช่ไหม
ใส่ป่ะ
ลูกค้าสั่งอะไร
ปลาร้าป่ะน้ำพริกอะไรครับ ปลาทูปลาร้าปลาร้านัวๆปลาร้านี้มาจากไหนครับ
ปลาร้าเอามาจากบ้านนอกนะคะ
จังหวัดอะไรครับ
สระแก้วจ้า
อิมพอร์ตจากสระแก้วโอเคตักเลยเล็กมาถ่ายเร็วน้ำพริกปลาร้าปลาทูอร่อยมากผักต้มนัวๆค่ะ
แมน เยอะ
โอ้เหนื่อยเลยว่ะ เหนื่อยเลยตอนน้ำพริกครกเดียวเหนื่อยเลย ก็ไม่ยากเนาะ ไปเรียนการตำมาจากไหนคะ คุณแม่ค้าเจ้าขาเรียนมาจากไหน
วันนี้
ช่วยพักมาเรียนทางไหน
วิชามาจากพ่อแม่ทอดมา
พ่อแม่ นี่เอาต้มเหรอคะ
ตามเมืองนอกอันนี้แบบสดใช่ไหมลูก
อ๋อ ดิบเอาดิบใช่ไหมคะ พอเหรอคะ รู้สึกว่าคู่นี้จะเหรอใครกินนี่ แฟนป่ะ เหรอ
ร้านไหนนะคะเช็คได้
แล้วแฟนกินอะไรอ่ะแฟนหนูกินอะไรคะ แฟนอ๋อเราก็ต้องกินอยู่แล้วเนี่ยไม่กินเดี๋ยวนางก็ไปให้คนอื่นกินเราก็ต้องกินก็คืนนึงกิน5 รอบเลยนะ ที่3เยี่ยว2 มาซื้อใหม่นะคะมาซื้อใหม่นะคะเฮงๆรวยๆนี่เห็นไหมเห็นไหมเราขายได้ครกหนึ่งแล้วนะครับวันนี้น่าจะขายได้ครกเดียวนะวันนี้
ยัง เอาเยอะมาต่อ
นี่ดูแต่ผักใช้ผักดูนี่ครับนี่มะเขือยาวหากินยากมาก มะเขือยาวใหญ่อวบอูมผักในผักตอนเล้งถ่ายไปทีละอันเลย
อันนี้ใช้ถ่านเผานะคะ เผาด้วยถ่านนะคะ
ขอบคุณนะคะโอเคฝากด้วยนะครับร้านนี้อาจจะขายเล้งหน่อยอ่ะอันนี้ นี่คือมังกรแล้วเปิดหน่อยวันนี้คุณจะอะไรไม่อยู่เป็นไงมั่งอยากกินอะไร
ก็วันนี้นะครับเล้งมา
เรามาถือครกไหมฮะเรามาถืออ่ะอันนี้มาทำอะไร
ครับ ก็วันนี้นะครับเล้งมาช่วยพี่อุ๊บ
เป็นในแบบ
เพิ่งทำห้องเสร็จนะครับผมแล้วก็พาพี่อุ๊บมาหาอะไรกินนะครับ
ทำไม หน้าตาตะโหลตะเหลโอ้โหนี่ร้อนๆเลยนี่ผักร้อนๆเลยนี่โอ้โห นี่โอ้โหสีมือน่ากินมากเลย โอเคแล้วโอ้ยขายดีๆนะโอ้ยนี่เขาบอกดีแก้มะเร็งมะระอะไรขี้นกเหรอเขาเรียกมะระอะไรแก้มะเร็งเลยนะคะนี่ผักที่นี่
ใช่ค่ะ
ไอ้ของนี่วันต่อวันใช่ไหม
ของวันต่อวันค่ะสดใหม่ทุกวันนะคะ
โอ้เดี๋ยวดิฉันจะมาเรียนตำน้ำพริกกับหนูได้ไหม
ได้ค่ะ
จะได้เอาไปตำ
แจกฟรีสูตรค่ะ
เดี๋ยวจะไปบ้านหมอปลานะไปตำทำบุญด้วยเดี๋ยวถ่ายผักใหม่นี่
ได้ค่ะได้
มีกวางตุ้งผักบุ้งนี่อะไรเขาเรียกอะไรเขาเรียก
ฟักแมวค่ะมะระหวาน
แมวไอ้นี่ชะอมนี่โอ้โห
ชมค่ะ
ล้วนแต่เป็นผักสมุนไพรเลยอ่ะเล้งนะในว่านั้นชอบกินผักอะไร
เล้งนะครับเล้งชอบกินชะอมครับ
ชะอมชุบแป้งทอดเหรอ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่จะปิดแล้วอ่ะถ่ายตรงนี้ ครับ ก็เป็นอีกวันดีๆนะครับกับน้ำพริกเปิดขายทุกวันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มจ้า
โอ้นี่อะไรคุณผู้ชาย อะไรตัวอะไร
โอ้ยตายแล้ว
ตัวอะไรคะ
แมลงดาค่ะ
ฉันไม่อยากกินแล้วก็ไม่อยากเป็นแมลงดานะคะเอามาจากไหนคะ
อ๋อ มันก็
ก็หอมดีนะแมงดาบางกะปิเยอะเหรอคะเยอะเหรอคะหรอตัวผู้ตัวเมียคะ เขาบอกตัวผู้จะมีกลิ่นเหรอ แล้วตัวเมียล่ะขายได้
ไม่มีกลิ่นค่ะ
ไม่มีกลิ่นนะคะไหนมีไหม
ไม่มีใครเก็บ
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียโอเคมีหมดก็ให้ขายดีๆนะนี่อะไรตัวเองนี่อะไรอ่ะ
อันนี้เห็ดฟาง
อ๋อเห็ดต้มใส่กับอะไร
เห็ดฟางย่างค่ะ
ย่างออกเปิดกินไอ้น้ำพริกไอ้นี่
ใช่น้ำพริกเห็ด
โอเคอ่ะก็นะคะอ่ะเล็งเป็นมด ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งกับช่องอุ๊บวิริยะกับน้ำพริก อะไรน้ำพริกตามสั่งของแม่
น้องกันเก้าค่ะ
น้องอะไรนะ
น้องกันเก้า
กันเก้าคือใคร
ลูก
แล้วลูกไปไหน
อยู่บ้าน
กี่ขวบ
8 ขวบคนหนึ่ง 2 ขวบคนหนึ่งค่ะ
อ๋อเหรอ ลูกสองผัวกี่คน
โอ้ยขวดหัวขวดไม่นับค่ะได้หมด
ตายแล้วไม่ไหวนะตำน้ำพริก100
เรายังรับสมัครเพิ่มค่ะ
ปีก็ไม่พอเลี้ยงพวกมันนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ก็อย่าลืมมาดูนะแม่ค้าใจดีนะครับเดี๋ยวความสะอาดใหม่ค่ะ ไป เช็ดโอ้ย โอเคนะครับปิดแล้ว